โอ๊ยรถสวยรถสวยรถสวย
อ่าวันพุธ
อ่าพุธกับศุกร์ วันนี้นะคะเราจะมาทำบุญที่วัดนี้กัน เดี๋ยวไปดูกันว่ามีที่จอดรถหรือเปล่า วัดนี้จะเป็นวัดประจำที่เรามาทำนะคะ แต่ว่าที่จอดรถน้อยมาก มากับพี่ทรู แล้วก็ไม่มีที่จอดรถค่ะทุกคน อันนี้เรามาจอดรถที่อตกแล้ว
คนไทยสมัยนี้โอนตังเป็นของขวัญปีใหม่กันเยอะมากจนถึงขั้นแอปล่มอะครับท่านผู้ชม ปีใหม่นะจ๊ะ จ้า
โอ๊ยรถสวยรถสวยรถสวย
เนี่ยซื้อดอกไม้อย่างเงี้ยช่วยคุณป้า สร้างวัด อืม
อันนี้ปกติแล้วเราจะมาทำบุญกันตรงนี้นะคะ แต่ว่าเขามีมาตรการป้องกันโควิดใช่ไหมคะเขาก็เลยย้ายสถานที่จากตรงนี้ค่ะ ที่เป็นโดมใหญ่ๆ ไปอยู่ตรงนู้นเลย พระอาจารย์น่ารักมากพระอาจารย์มอบ พระให้กับเราสองคนก็ขอ
เป็นพระอะไรพระอะไร
พระประจำวันเกิดค่ะ
อืมวันพุธ
อ่าพุธกับศุกร์
ศุกร์
ใช่ พระท่านน่ารักมากๆเลย
เมื่อกี้ไปทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
เราจะไปหาข้าวกินค่ะเย้
โอเค เท่าไหนดี
เธออยากกินอะไร
หืม
เธออยากกินอะไร
กิน กิน จิ้มจุ่ม
เราอยากกินก๋วยเตี๋ยว มาดูว่าใครจะชนะ
มา เรามาดูว่าเจออะไรนะ
เอาไงดีอะเธอ
เฮ้ยอยากกินโซบะเย็น
แล้วเราก็มาโผล่กันที่ฟูจิ <laughs> นี่ไงของเรา ดูสิ หอมมากเลยอะ แต่เรายังคงคอนเซปต์เดิมนะเพราะว่าเราเราบอกว่าเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอันนี้ก็คือราเมง ครั้งแรกเลยอะ อร่อยเธอ ลองชิมไหม อร่อยนะ ลองวะ
ลองลองลอง อืม
เป็นไงกลมกล่อมนะ
ใช้ได้ใช้ได้
แต่มันอาจจะจืดไปนิดนึงสำหรับเธอแต่โบชอบ
อืม
เอามาหน้าเบียร์ มันเหมือนของเล่นน่ะ สดชื่น เอาไหมเดี๋ยวโบให้ อ่ะ
ร้อนร้อนร้อน เชื่อดี
โอ้ยเธอขาวใสมากเลยอ่ะฝั่งเนี้ย
รอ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 
<laughs> ว้าว
กินด้วยกันไหม
ว้าวแน่นอน มันเป็นแผนที่เราแบ่งราเมงให้เธอเธอไม่รู้หรอ
มาแล้วนะ พร้อมหรือยัง
เป็นไงคะเมนูที่สั่งครั้งแรก
อืม ใช้ได้แอบหวานไปหน่อย
โบน่ไม่น่าชอบใช่ไหม
ใช่
แอบจะกินคนเดียวหรือเปล่า
มามามาชิมดิมาชิม อืม เป็นไง
ไม่ชอบ กินเลยชอบอันนี้มากกว่า อันนี้คือ number one lady อร่อย เดี๋ยวเราจะไปแอบดูกันนะคะว่าคุณผู้ชายเขาจะไปทานอะไร จ้าเอฝั่งนี้ <laughs> หมุนรอบเลย
หาไม่เจอ
เมื่อกี้เธอสั่งอะไรเธอบอกเรามาเดี๋ยวนี้ มันคือ
รูทเบียร์แก้วใหญ่
รูทเบียร์แก้วใหญ่
อ่า
ทำไมเธอเมาแต่หัววันเลยอ่ะ
ไม่ใช่เบียร์
อ้าวก็มันมีคำว่าเบียร์รูทเบียร์ไม่ใช่เบียร์หรอ
ไม่ใช่เบียร์ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวดูว่าคุณผู้ชายจะให้เรากินหรือเปล่า
เรื่องอะไรจะให้ ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้ ไม่ ไม่ให้ อันนี้เขาเรียกขโมยอันนี้ไม่ได้ให้ อันนี้ขโมยอันนี้ไม่ได้ให้